สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์วัชนินยานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ว่าด้วยเรื่องหากเราไม่มีความรู้เราสามารถอัญเชิญเทพมาได้หรือไม่ เช่นไปซื้อรูปหล่อต่างๆมาบูชาแทนองค์ท่านได้หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงแนะนำไว้ว่า ถ้าเราไม่มีความรู้และเราคิดจะเชิญเองนั้น ก็เหมือนกับเราขับเครื่องบินไม่เป็น และเราก็อยากจะไปลองขับเครื่องบินดู อันตรายมันมีมากกว่า ถ้าเกิดเราอยากจะ บูชาท่านจริงๆ ก็บูชาเป็นรูปหรือบูชาเป็นสิ่งที่มีผู้รู้ที่ถูกและทำการพิธีการอัญเชิญที่ถูกพลังงานที่ถูกมาอันนี้จะดีกว่า เราเสียเงินสักหน่อยเสียเงินทำอย่างอื่นเรายังเสียเงินได้ตั้งมากตั้งมาย แต่สิ่งสิ่งนี้ทำไมเราตระหนี่ทีเหนียว เราจำเป็นที่จะต้องให้ค่าความรู้ให้ค่าวิชาผู้ที่ศึกษามาและทำได้ถูกต้องมากกว่าเรา ตรงนี้เราก็จำเป็นที่จะต้องพิจารณาเอาหน่อยว่าเราคิดแต่จะได้อย่างเดียวหรือเปล่า เราคิดแต่จะได้เราไม่อยากเสียเงินเสียทองใดๆให้ใครเลย และเราก็คิดว่าศรัทธาของเราเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งที่สื่อถึงเทพได้ ตรงนี้ก็ถูกแต่ไม่ถูกทั้งหมด เพราะบางทีแล้วจิตของเรานั้นไม่เสถียรพอ ไม่สามารถสื่อสาร กับเทพได้จริงๆ เราก็อาจจะไปเข้าไปสู่กระแสการสื่อสารกับภูตผีวิญญาณต่างๆก็ได้ที่มาทางกระแสความโลภของเรา เพราะจิตใจของเรานั้นมีแต่ความต้องการอยากได้อยู่ฝ่ายเดียว ตรงนี้นี่แหละที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้ ภูตผีวิญญาณปีศาจที่ชอบมาติดต่อกับมนุษย์ที่โลภ ก็จะเข้ามาแทนที่ และเราก็จะเข้าใจว่าเรากำลังบูชาเทพนั้นๆอยู่ สิ่งที่จะเป็นอันตรายก็คือการผูกพัน การผูกพันกับการขอ การผูกพันกับการสื่อสาร โดยไม่เข้าใจ โดยไม่เข้าถึงว่าสิ่งที่เราสื่อสารด้วยอยู่นั้นเป็นสิ่งใดกันแน่ แต่ถ้าเกิดเราเป็นผู้ปฏิบัติที่เป็นผู้ปฏิบัติจริงๆ และเราต้องการการสื่อสารเทพ และเราคิดว่าธรรมะจะปกป้องคุ้มครองรักษาเราเอง ตรงนี้เราก็เสี่ยงดูได้ แต่แท้ที่จริงแล้วเรามีจิตเจตนาที่จะหลบเลี่ยงหลีกเล้นการเสียเงินเสียทองไปในสิ่งที่ถูกต้องอย่างไรจริงๆหรือเปล่า ตรงนี้การปฏิบัติธรรมบางทีก็ทำให้เรามีจิตที่สงบ แต่กิเลสบางกิเลสก็ยังไม่ถูกลดละได้เลย ตรงนี้นี่แหละมันก็หลบหลีกกันไปกันมา จึงทำให้เราไม่รู้เห็นเจตนาชัดๆของเรา แต่บางคนก็จิตเจตนาที่สักการะจริงๆ และก็ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในตัวเองมากเกินไป แต่ก็คิดว่า เราไหวเพียงเท่านี้เราพอเพียงเท่านี้ขอให้บุญมารักษาเราเราไม่ได้ตนีทีเหนียวแต่เราไม่มีจริงๆถ้าจิตคนที่เป็นแบบนี้นี่แหละเทพองค์จริงอาจจะมาก็ได้เพราะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้หลบหลีกหลีกเล้นความตนีทีเหนียวของตัวเองก็ต้องลองดูแต่บางทีแล้วเหตุปัจจัยไม่มีจริงๆที่จะสื่อสารกับองค์เทพนั้นๆเราก็จะสื่อสารไม่ได้แต่อาจจะได้รับข่ายพระเมตตาข่ายพระญาณแบบนี้ก็เป็นไปได้เรื่องของเทพนั้นจริงๆเป็นสิ่งที่หวั่นไหวอ่อนไหวและละเอียดอ่อนมาก คนเราแตะต้องสิ่งสิ่งนี้แตะต้องความเชื่อของกันนั้นได้ยากและก็จะทำให้โกรธเคืองกันได้ไปเปล่าๆเราพยายามดูจิตเจตนาของเราว่าเรามีข้อหลีกเล้นมีข้อหลบเลี่ยงอะไรหรือเปล่าเราตนีทีเหนียวมากไปหรือเปล่าหรือเราไม่มีจริงๆถ้าเราไม่มีจริงๆแล้วเราอยากบูชาท่านเพราะอะไรเราอยากบูชาท่านเราบูชาท่านด้วยความดีของท่านหรือเราบูชาท่านด้วยอภินิหารของท่านตรงนี้เราก็ต้องเข้าอกเข้าใจตนเองให้ดีๆอ่านตัวเองให้มันชัดอ่านตัวเองให้มันบอกถ้าเราเข้าหาเราต้องการบูชาท่านด้วยความหวังโชคลาภเราก็อาจจะ พยายามลดลดละความ โลภหรือลดละความอยากมีอยากเป็นเสียหน่อยลดละตรงนี้ก่อนและเราก็ค่อยเข้าถึงท่านด้วยความสักการะในคุณความดีของท่านความปรารถนาของตัวเองนั้นเอาไว้เป็นอันดับหลังเราบูชาท่านก่อนเหมือนเราก็จะได้ไม่ไม่ดูเป็นคนที่ประจบประแจงเทพมากเกินไปตรงนี้เนี่ยแหละเทพก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนดีเรามีคุณธรรมท่านก็อาจจะมาหาเรามาสนองศรัทธาของเราก็ได้ตรงนี้เนี่ยแหละจิตที่บริสุทธิ์เท่านั้นจึงจะเข้าถึงเทพได้และเราก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองแต่ถ้าเกิดจิตของเรามันยังไม่บริสุทธิ์พอก็ให้เสียเงินไปเถอะเสียทองไปเถอะเพื่อให้แลกกับวิชาความรู้ที่คนอื่นที่เขามีศักยภาพมาทำหน้าที่ในการเชิญเทพนั้นๆได้โดยตรงให้เขามีปัจจัยทรัพย์ให้เขาได้มีศักยภาพในการต่อบุญต่อกุศลวาสนาของตนเองจะได้มีศักยภาพในการที่จะมาทำหน้าที่ตรงนี้ต่อไปได้ดีทุกคนย่อมมีหน้าที่ภาระของตัวเองเราจะเอาดีไว้ทั้งหมดทำเองเสียทั้งหมดคนเราก็ จะไม่ไม่ได้ทำหน้าที่ของตนเองทุกคนสะสมวาสนามาไม่เหมือนกันดังนั้นอะไรที่คนอื่นเขาทำได้ดีกว่าเราก็ยอมเขาเท่านั้นมันก็จะเป็นการลดมานะอัตตาของเราลดความตนีทีเหนียวของเราหวงไว้หมดเสียทุกอย่างไม่ยอมเสียอะไรให้ใครเลยตรงนี้เนี่ยแหละมันเป็นกิเลสโดยละเอียดยิ่งถ้าเราอยากจะเป็นพระโสดาบันเราก็ต้องลดละตรงนี้ด้วยลดละความตระหนี่ลดละความยึดมั่นสำคัญมั่นหมายในตนเองลดละความขี้เหนียวหวงไว้ทุกอย่างตรงนี้เนี่ยแหละมันจะทำให้เราขยับภูมิขั้นให้ใกล้สู่ความเป็นพระโสดาบันได้มากขึ้นนะคะนี่คือสิ่งที่ชัดเจนที่เสด็จพ่อองค์เพชรทรงสอนลูกหลานไว้แบบนี้มันอาจจะไม่เข้าหู ใครหลายๆคนแต่จริงๆมันก็เป็นเรื่องจริงและถ้าเกิดเราเปิดใจยอมรับฝึกฝนตนเองเราก็จะเข้าใจในคำสอนของเสด็จพ่อนะคะเสด็จพ่อไม่ได้ห้ามแต่แนะนำให้ทำถ้าเกิดจะทำก็ทำให้ถูกต้องมีจิตบริสุทธิ์ด้วยการละกิเลสให้มันเบาบางลงจริงๆถ้าคิดจะสื่อสารเทพไม่ใช่หลบเลี่ยงเจตนาใดๆเอาไว้ก็จึงจะทำให้เราเป็นคนที่น่ารักกับเทพมากขึ้นค่ะสวัสดีค่ะ สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ